สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีย่ำมื้อแลงครับ ตอนนี้เวลา
ครับพี่บอล
เที่ยงคืนครับ รถแห่มาถึงแล้ว
ผมนี่ว่าผมหลุด นี่ครับตอนนี้
บ่มีไฟหัวเก่งบ่
บ่ทันมีครับ
ไฟในหัวมีบ่
บ่ บ่ติดเฮ็ด
ฮะ ไฟในหัวก็บ่ติดบ่
บ่
ธรรมนูญซาวนะ
ติด
หาหม่องเปิดเบิ่งพุ่นน่ะ นี่มันมีหลอด
โอ้ยพี่เย็นแท้
หาหม่องเปิดเบิ่งมันมีหลอดมันอยู่
เอ้ยเย็นแท้เอ้ยเอ้ยเย็นแท้
หาหม่องเปิดเบิ่งมันมีหลอดมันอยู่
สุดยอดครับอาจารย์ก็เรียกว่าจุดตู้ให้แน่นี่อาจารย์เอกทราบว่าจุดตู้เลย
เออ มีอยู่ โอเค โอเค
โอ้
นี่ละ
คือตาตั้งเลยไอ้ มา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 อาจารย์โอเล่ โอ้ยสมมันตาทางเลย
ตอนนี้บ่ท่านให้รถเข้าโกดังนะครับ เดี๋ยวรอพ่อจำก่อน พ่อจำกำลังมา เอ้า ฝาข้างมันปิดบ่สนิทตัวนี้อาจารย์ศักดิ์
แม่นครับปิดตัวนี้มันก็ออกมาคือเก่า
เอ้า
เวลาขี่มันก็ดันออกมา
ทำไมเป็นแบบนี้
ผมก็บ่จักคือกันผมมาขอได้รอบหนึ่ง ใส่รีโมทบ่
ฝาข้างบ่สนิท รถแห่สิบสองล้อมาแล้วครับ ฝาข้างบ่สนิทเลย
เรียนนนะครับตรวจสอบตรวจสอบ ตัวนี้ไม่ไม่ไม่ริกหรอกครับ
แม่นแม่นให้รถอีกแต่ว่าฝาข้างเป็นหยังคือบ่สนิทบ่เนี่ย สิบสองล้อครับ
อาบาน
พอพี่เขียน อย่างเป็นยังกับ
บ่แล้วไอ้กับไอ้ทน
เขียนเราไปเอาบ่
ครับพร้อมรับงานนะครับ
บ่มีอยู่เออ
คือพร้อมแล้วครับ
ถ้าอายุใส่ล่ะ
พุ่น อยู่ไสล่ะไอ้ทน
ก็ยัง
ยัง
นอนแล้ว
ลุงโทนี่ อ้าลุงโทนี่ก็มาแล้ว
จะเป็นว่าเราไปนอนแล้วยางน้ำผุด
ไหนคิดจังเลยนะ
พุ่นดิ
โอ้อาจารย์ชินจังมาแล้วครับ คือมาถึงช้าเลยอาจารย์ชินจัง
โอ้รถแล่นไปไม่ได้
ฮะ
รถแล่นไป
ฝาข้างทำไมมันไม่เข้านั่น
มันออกมาเอง
เออเป็นอย่างคือเป็นแนวนี้ เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจสอบใหม่แล้วถ้าแบบนี้ เนาะ
เอ๊ะมันเอาอีกว่า
เขาอยู่เดี๋ยวมันก็เด้งออกมาคือเขา
เดี๋ยวมันออกมาคือเก่าครับเวลาเขา
เก็บของเราเก็บของเรา
มันต้องไปตั้งตั้งตั้งให้โนอีกไหม มันต้องตั้งให้โนอีกไหมคือให้โนอีกมันสูดก่อนนะ แมนมันสูดก่อน
มันเขาไปไหนเลยครับเขาไปไหนแล้วเวลาเขาขี่มันมันจะเด่น
แมนนั่นแหละ มันเด้งออกมา
แม่
เอาตัวนี้เรายกได้
ไปได้นี่
เอาเมียพ่อจำ ไอ้จ้อยไอ้จ้อย
จ้า
ยกเพื่อ
ไอ้เอ้ยเอารถ
นี่
ไอ้จ้อยจ้อยเอา
จ้า ของรถตัว
จาก
ถูกแน่
คนสัตว์เช้านะครับนี่จุดทูบเทียบจุดทูบให้ลูกหลานเลยที่ไหน
เดี๋ยวจังจุดจุดนี่
ลุงโทนี่เอาทูบมาจุดหน่อย
นี่ลูกคนนี้จุดทูบหน่อย
เอาไฟแช็กมาหน่อยไฟแช็ก
เช็คมาที่เลยลุง ลุง เช็คหน่อยลุง
เอาเตียงให้ร้านเนี่ยไอ้จ้อย
เออ จุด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 
ฟังอีสานเน่าอยู่นะ
เออภาคอีสาน กลางวิธีโชคก่อนค่อยนอนครับเรือจะไปกันตอนนี้คือ
อ่า
รับขวัญนะครับนี
รับขวัญเฮียจังครับแสดงความยินดีกับเฮียจัง
่
ได้ล่ะก็ใส่เท่าไหร่ครับ
<laughs> ลุงโทนี่หาอะไร
ก็ขึ้นดีเลยครับ
หาเงินตัว
หาเงิน
เออยังไงงั้นเลยครับผมฟัง
รับขวัญ
แล้วโตกว่า
สายโหดอยู่แล้วในการเล่าเครื่องเสียง นี่
มันไปนั่งหน้ารถนั่งหน้ารถ
ต้อนรับต้อนรับรถรถคันใหม่นะครับเข้าเข้าสู่โกดังนะครับ
นี่นี่หน้ารถนี่เออหันหน้าเข้าถอดรองเท้าออก เอาว่าเอาไอ้จอยพาลูกว่า ไอ้จอยพาลูกพาหลานมา พาลูกพาหลานมาไอ้จอย
เอาว่าอย่างไงยี่นู่นว่าที่ไหน
นั่นแหละไอ้จอยพามา เดินทางปลอดภัยเออปกปักรักษาลูกหลาน พูดเอาพูดเอา
ไอ้เจ้าตัวนี้
เออ
เออ
เอาขันเอา เอาขันดอกไม้ไปวางหน้ารถตรงนี้ อ่าเนี่ยจังเอาธูปมาก่อนนะเอาขันดอกไม้ไปวางหน้ารถ ขึ้นไปนั่งดีๆขึ้นไปนั่งดีๆ
บอยฝ่าเลยบอยฝ่า
เอาวางหน้ารถเลย เออวางไว้ ยกมือไหว้ก่อนขอพรขอพร
ขอบคุณ
อ้าว
เอานะครับ
บีบแตรสามครั้ง เออเฮียจังโซกโซกมันหมัน
ผมมาครับ เดี๋ยวจะมาฟังระบบเสียง
เอาเอาธูปไปปัก
ว่า สุดยอดเลยตอนนี้ก่อนเข้าโกดังนะครับ เออจังเอา เอาทูบเอาทูบ
อ่า โอเคครับเข้าโกดังได้
โอ้ย เจอเลย
ตอนนี้เที่ยงคืนนะครับมาถึงเที่ยงคืนพอดี เอา เดี๋ยวรถเข้าโกดังแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าทายให้เบิ้งไหมครับพี่น้อง
ผู้ชายในงาน
โอเคครับพี่น้องครับ
ซาวนะครับ